สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน เราพบกันอีกเช่นเคยในรายการพระวาจาคือชีวิต พี่น้องคงจะเห็นวันนี้ผมเปลี่ยนสร้อยใหม่เป็นไม้กางเขนอันสวยงามนะครับ เป็นพลอย ประดับอยู่ในเรซินซื้อมาหลายปีแล้วประมาณ เกือบยี่สิบปีในโอกาสฉลองวัด ที่วัดนักบุญเวนันซิโอเพชรบุรี สาเหตุที่ต้องเปลี่ยนสร้อยเพราะว่าสร้อยที่ผม สวมใส่เมื่อวานนี้หรือหลายๆวัน ก็นำมา หาซื้อ หิน มาร้อยแล้วก็ทีหลังก็ ไม่ได้ผูกเงื่อนอย่างดีก็เมื่อเช้านี้อาบน้ำก็หลุดก็เลยวันนี้ได้สร้อยใหม่ ก็นำกางเขน ที่ซื้อมาแล้วก็ ให้เขาหุ้มเงินอย่างดี นะครับก็ ห้อยไว้ที่คอ เพื่อเป็นสัญลักษณ์ ของการยอมเสียสละตนเอง เช่นเดียวกับองค์พระเยซูเจ้า ยอมทุกอย่าง เพื่อพระนามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้รับการสรรเสริญ นะครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กันยายนนะครับ เป็น เราระลึกถึงนักบุญคอสมา และนักบุญดาเมียนมรณสักขี นะครับ ก่อนที่จะ แบ่งปันชีวิตของท่านนะครับผมก็ขอนำพระวาจาขององค์พระผู้เป็นเจ้าจากหนังสือปัญญาจารย์ฉบับที่หนึ่งในบทที่สองข้อสิบเอ็ด ฉบับที่หนึ่งในบทที่สองบทที่หนึ่งข้อสองถึงข้อสิบเอ็ดนะครับ และพระวสารของนักบุญลูกาในบทที่เก้าข้อเจ็ดถึงข้อเก้า มาแบ่งปันข้อคิดแก่ทุกๆท่านนะครับ วัฏจักรแห่งชีวิตนะครับคือการหมุนไป วันแล้ววันเล่าไม่มีที่สิ้นสุด ไม่มีความแน่นอน เส้นทางชีวิตของแต่ละบุคคล บางทีก็อาจจะเหมือนกันหรือแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับแนวคิดและทัศนคติ ของแต่ละบุคคล กษัตริย์เฮโรดนะครับ ในพระวสารของนักบุญลูกา มุมมองของท่านหวงไว้ซึ่งอำนาจและทรัพย์สมบัติ คอยเสาะแสวงหาว่าผู้ใดจะมาแย่งชิงอำนาจท่านบ้าง ชีวิตลักษณะเช่นนี้จึงเป็นชีวิตที่มีแต่ความกังวลกระวาย มีแต่ความวิตกกังวล มีแต่ความกลัว กลัวว่าอำนาจของตน จะสั่นคลอนนะครับ และสุดท้ายแล้วเมื่อบุคคล มีแนวคิดเช่นนี้ และก็มีอำนาจในสังคมปกครองดูแลประชาชน ก็สามารถทำได้ทุกอย่าง เพื่อหวงไว้ซึ่งอำนาจ ท่านฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กตั้งแต่อายุสองขวบลงมา ตั้งใจจะฆ่าพระกุมารเยซูด้วย แต่พระกุมารเยซูก็หนีไปประเทศอียิปต์ก่อน ที่จะถูกฆ่า จากคำสั่งของกษัตริย์เฮโรด นี่คือความกลัว กลัว ไว้ว่าทรัพย์สมบัติในโลกนี้ ซึ่งไม่เที่ยงแท้แน่นอน เหมือนหนังสือปัญญาจารย์ได้บอกไว้ แต่เขากลับคิดว่ามันเที่ยงแท้ ทัศนคติของเขาฆ่าได้แม้กระทั่งเด็กสองขวบลงมา เขาฆ่า ได้แม้แต่กระทั่งนักบุญยอห์นบัพติสต์นะครับ นักบุญยอห์นผู้ที่ประกาศความจริง ประกาศความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า มาเตรียมทางให้กับองค์พระเยซูเจ้า เตรียมจิตใจบุคคล มาบอกเส้นทางแห่งความดีให้กับทุกๆคนได้เตรียมใจไว้รับพระเมสสิยา แต่ กษัตริย์เฮโรดมุมมอง แล้วก็ด้วยการหลงเชื่อ หญิงสาวกับมารดานะครับ แล้วก็ต้องการรักษาหน้าของตนไว้ ในงานเลี้ยง สุดท้ายแล้ว ทั้งรักษาหน้าทั้งเชื่อหญิงสาว เป็นสิ่งของที่พฤติกรรมในโลกนี้ ที่ไม่มีอะไรแน่นอนเลย เพราะว่าจิตใจของมนุษย์แต่ละบุคคลยากแท้อย่างถึงจริงๆ ไม่มีอะไรแน่นอน ไม่รู้ว่าตนเองจะได้หน้าหรือไม่ถ้าฆ่ายอนไปแล้ว แต่สุดท้าย ก็หลงเชื่อสิ่งที่แม่ลูกสองคนได้ ยุแย่ ตัดศีรษะยอน ทั้งๆยอนเองก็เป็นบุคคลที่สมถะ ยอนเป็นบุคคลที่จริงใจ นะครับ ชีวิตนี้ของกษัตริย์เฮโรดจึงเป็นเหมือนกับเศษดิน เป็นฝุ่นผงที่บุคคลก็เหยียบย่ำ ไม่มีคุณค่าไม่มีศักดิ์ศรี ตายไป แบบว่างเปล่า เพราะว่าสิ่งที่เขาได้กระทำนั้น เป็นความหฤโหดของชีวิตที่บุคคลบุคคลหนึ่ง มีอำนาจแล้ว กระทำได้ ส่วน นักบุญคอสมาและนักบุญดาเมียนในวันนี้นะครับมรณสักขี ท่านทั้งสองได้รู้จักความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ยินดีปฏิบัติตามพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้า โดยละทิ้งบ้านเกิดเมืองนอนของท่านนะครับ ไปช่วยเหลือคนที่เป็นโรคเรื้อนที่เกาะแห่งหนึ่งนะครับ ผมได้ดูภาพยนตร์ของนักบุญดาเมียนหลายครั้ง แผ่นซีดีสมัยก่อนของนักบุญดาเมียนนะครับ ผม ก็ชอบที่จะดูภาพยนตร์ค้นหาตามตลาดนัด แผ่นของท่านราคา เก้า บาทเท่านั้นนะครับ ซื้อมาแต่คุณค่าที่ผมได้รับ มหาศาล ท่านถูกต่อต้านถูกคัดค้านไม่ให้ไปเพื่อที่จะช่วยเหลือคนโรคเรื้อนที่เกาะ แต่สุดท้ายแล้วด้วยความรัก ที่ท่านสนิทสัมพันธ์กับองค์พระผู้เป็นเจ้า ยินดีปฏิบัติตามพระวาจาขององค์พระเยซูเจ้าต้องการช่วยเหลือผู้ที่เจ็บไข้ได้ป่วย ท่านยินดีไป พระสังฆราชก็ทัดทานกลัวว่าท่านจะติดโรคด้วยแต่ท่านก็ไป ไป ที่เกาะนะครับและเดี๋ยวชื่อเกาะผมจะนำมาเรียนท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ สุดท้ายท่านก็ ติดโรคเรื้อนในสมัยนั้น แต่ก่อนที่ท่านจะติดโรคเรื้อนท่านได้สร้างโรงพยาบาลสร้างวัดที่เกาะนั้น ดูแลคนที่เป็นโรคเรื้อนไม่มีการรังเกียจเลยแม้แต่น้อย นี่คือหัวใจที่ท่านได้พบกับความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า ไม่รังเกียจ มีแต่หัวใจแห่งความรักสายตาแห่งความเมตตากรุณาที่มีต่อเขาเหล่านั้น ท่านนอนตายตาหลับที่เกาะแห่งนั้น ชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่อิ่มแท้ เป็นความแน่นอนสำหรับรางวัลคือเมืองสวรรค์บ้านแท้ เป็นชีวิตที่ ท่านทั้งสองได้รับการเชิดชู ได้รับการยกย่อง ได้รับการเคารพสรรเสริญ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้กระทำ สองทั้งสามท่านผิดกันนะครับ ก็อยู่ที่ว่า เราจะเลือกเดินอย่างไรในเส้นทางของชีวิตที่ไม่เที่ยงแท้เหมือนที่หนังสือปัญญาจารย์ได้บอกไว้ ความอิ่มแท้ความเที่ยงแท้ก็คือความรัก ที่เรารู้จัก ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงรักเรามาก ถึงที่สุด เราจะตอบแทนความรักของพระองค์อย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับตัวเราแต่ละคนที่จะ ตอบพระองค์แล้วก็สนิทสัมพันธ์กับพระองค์ ขอพระเป็นเจ้าอวยพรทุกท่านแล้วเราพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ